วัยรุ่นบ้าจี้
คนทำไมนั่นเนี่ยไปไหมยูพี่ไปทำอะไรมายุม
ไอ้ใจลือเออ
เออพี่ดูดมา
อู้ผมกินหมดไปตั้ง
เออ
พี่ดูนะ
แปดขวดแล้วแม่
พี่สู้ผมไม่ได้แล้วผมขับโอ้ยผมขี่ผมขับ
สวัสดีครับสวัสดี เอฟ ซีทุกท่านครับ
ถ้าดูนะเราขี่
ผม
อยู่กับผมเอกน้ำซิ่งครับผม
ไอ้สรัญยูมาหาหน่อย
ผมไอ้นี่เด็กผมอยู่นี่ไม่ได้เด็กหรอกกูนี่
พี่ได้กินน้ำให้หมดเลยก็บอกกิน
อ้าว
เอ้ยต่อยแม่งเลยเนี่ย
กินก่อนเลิกกินเหล้า
ก็แต่มาว่ากินกิน
เออก่อน
วัย
กิน
แต่บอกกิน
รุ่นครับ
กินเลย
เลยเย้
กินเลย
เออ
โทซาลาวินนั่นเนี่ย
อกหักมาแล้วพี่ไม่ได้กินเลยไม่กินเข้าปาก
ขีบ
อกหักเลยวะ
อกหักแล้วร้องเพลง ศาสตราจารย์ความเจ็บมาเลยตลอดทางเลย
เออ
อืม
อาจารย์
ซาตา
ศาสตราจารย์ โอ้หนอ
ปลาหวยนอนเลย
ไอเสือ
เก่งกินเนี้ย
วัยรุ่นครับ
เก่งกันเพื่อนนี่
วัยรุ่น
ปากลางวง
ปาก
โอ้
โอ้ หนอ
นัว
เออไม่เชื่อนุ่นเลย
โอ้
โอ้โนอ่ะ
ปากกาวงปากกาวงจริงเลย
ตีหัวโน่นเลย
เฮ้ยตีหัวไอ้นนท์เลยเนี่ย
โยนใส่โน่นเลย
โยนใส่มันเลยเนี่ย โอ้หนอ
ชูนิ้วกลางใส่นนท์เลย
ชูนิ้วกลางใส่
เออ
เฮ้ยโยน เลย โอ้ไม่ได้กินแล้ว
อาโคก
บอกเลย
โคกเงียบระเบิดอะไรตั้งเลยมั้ง
โยนเลยกันเลย
ไปโยนแรงๆเลยหนู
โอ้
เฮ้ยมันจะระเบิด
โอ้
เตะแม่งเดี๋ยวนี้เลย
แม่งเลยหนู ไปเลยไม่ต้องได้กิน
พอแล้วพอแล้วพอแล้วโอ้
โห
จบคนกินจบ
เออบ้าแล้ว
เอินบ้าแล้ว โอ้อยู่ดีป่ากลางวงไหมโอ้น้ำจิ้มเกือบหก
โอ้น้ำจิ้มต้องทำอุตสาหทำด้วยโอ้
ผมกินหมูไม่ได้แล้ว
ใจเอ๊ะ
ตามสบาย
หัว
น้ำเบียร์
ฮะ
น้ำเบียร์
โอ้เหลือสองอันเองดิ
ไอ้ทีเหลือสองอันเองกินเลย
นี่ก็บรรยากาศยามเย็นครับก็
เดี๋ยวกินไว้ตรงนิ้วเลย
โยน
ถอนกันครับ
โอ้โยนแม่งเลย
แม่ง
โอ้โดนเราไปชูเลย
โดดทีไปจกไปอยู่ซิ
ผมกินมาตั้งแปดขวด
เรียเนาะ
รถ
ทีบรถ
เอา
รถไม่
เฮ้ย
เอาเองโดนปุ๊บเองต้องรับใช้นะ
แพ้สิมารับใจดิไอ้ไปบะนางยาง
วัยรุ่นไปไหนมาวัยรุ่น
ไอพี่วัยรุ่นไปไหนมาอู้วันนี้ไปทัวร์บุรีรัมย์
ทั่วแม่งสาวก็ไม่รัก
เอ้ยทัวร์แม่งสาวแม่งเหี้ยยิ่งหมา
โชว์นิ้วกลาง
โชว์นิ้วกลางเนี่ย
โดนแล้ว
เฮ้ยหันกล้องทันหันกล้องทัน หันกล้องทันหันกล้องทัน
เฮ้ยพี่พี่มีคำใหม่ได้อยู่
ต่อให้หมดเลย
มีคำใหม่ให้หมดต่อให้หมดเลย
มันจบแล้วติดยุ่ง ติดยุ่ง
ปาดคอเลย
เออปาดคอแม่งเลยเนี่ย
ต่อให้ทั้งวงเลย
ต่อให้ทั้งวงเลยเนี่ย
เฮ้ย
จับเข่านั่งยางเลย
โอ้ จับ
จะโดนเตา
เตะไอ้นุ่นเลยเนี่ย
ยกนิ้วกลางใส่นนเลย
ยกนิ้วกลางใส่
ยกนิ้วกลางใส่พวกเลย ยกนิ้วกลางใส่ทีมงานเลย
โอ้ ใส่หมดเลยเนี่ย
เฮ้ย ตาม
ต่อให้ทั้งทีมงาน
เอ้ต่อให้หมดเลยนี่นะ
รุมเลย
เออลุมมาเลย
แม่งกระทืบเลย
โอ้ให้หายใจก่อนหนึ่ง
อืม
ได้อยู่
เออได้อยู่มาเลยมา
เราเราจะได้
วิ่งหนี
เออวิ่งหนีดีกว่า
โอ้ยจนสารกันไหน
ตบมือเออตบมือแปะๆรู้ไหมว่าผมไม่ได้เมาอะไรหรอกเด้อผมเสียใจอยู่
เงี้ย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 
ผมเมากัญชา
เด้อ ผมเมากัญชาครับมาแจ้งตำรวจจับ
บิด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 
ผม
เฮ้ยเดี๋ยวพาไปซื้อใบท่อม
ไอ้หีผมพาไปซื้อใบท่อมแน่ ผม
พวกใบทองแม่งตั้งขายหน้าตลาดโคตรเท่
เอารถทงไปแว้นเลยสตาร์ทเลย
รถเราโยกไปเป็น
โคตรเท่
เนาะ
สตาร์ท
เลย
อะแบบโอ้เนาะ
สตาร์ทสตาร์ทมัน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 
อ้อยนี่เลยแบบใบท่อมอะ ตั้งขายหน้าตลาดสองสามร้านอะเป็นใบเลยแบบ
มันถูกแล้วมันถูกกฎหมายแล้วไง
เออมันถูกกฎหมายแล้วใบท่อมอะ
มันออกข่าวด้วยดิ
เออโอ้ขาวแม่งยิบ
เอ้ยออกข่าวแม่งเลยนักข่าวแม่งเหี้ยยิ่งหมายแน่
เฮ้ยออกคลิปนะเว้ย
โอเค
บื้อ
พี่เบตีรถหมู อ้วกเลย
เย้
ถอดกางเกง
ถอดกางเกงออกเลยเดี๋ยว
อมนิวู
โชว์เสื้อ
โอ้
ตีน
เลย
คุย
ลิดลิดลิ
เล่
ด ตบมือแปะ
เนี่ยตบมือแปะแปะ
ถอด
ชอบใคร
ไอ้ชอบไหมอ่ะมึงอ่ะแน่
เสื้อ ถอดเสื้อเลย ถอดเสื้อ
เดี๋ยวหายใจก่อน
โอ้สอนี่มันไม่ใช่มันแกล้งอ่ะ
อืมมันแกล้งเนาะ
มันยังพักได้อีกอ่ะ
เออ
กินไป
เฮ้ยกินไปเลย
กินล้นปากเลย
เนี่ยมันไม่ใช่แล้วมันแกล้ง
เห็นไหม
โยนแม่งทิ้ง
โยนแม่งทิ้งเลย้
โอ แกล้งเนี่ยแกล้ง
ไม่ต้องกินแล้ว
นี่นี่เองมาใส่น้ำแข็งกินขวดใหญ่เนี่ย
ตบมือแปะเอ้ยตบมือแปะ
เอาเอานี่ไปทิ้งให้หน่อย
อยู่อ่านจะรับ
โคหวยนนท์
โอ้ยนนท์นะ
เบียร์ด้วย
โอ้เข้าอีกเลย กินนี่แหละ
กินเนี่ยนี้แหละ อันนี้มันน้ำปลาแต่
ยังรั่ว
มีสติไงเดี๋ยวถือมีดก่อน
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยฮะ
ไม่ไม่ใช่อะไรหรอกจะมีอะไรให้หั่นไหมนี่
ช่วยช่วยช่วย
หวาง
วาง
ถือเอามีดสับเลย
เอามีดถือมีดเอามีดสับเลย
เฮ้ยพี่
นี่
มันอันตรายโต
โอ้ หนอ กลางคืนด้วยเขาไม่ให้เล่นเดี๋ยวผีทัก
บอ เอา
กระโดดตบ
เอ้กระโดดตบแม่งเลยนี่
ไปเก็บเลยมีดอ่ะ
ยิงปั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 ง
เอ้ยยิงปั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 งเลย
เอาไอ้แต้มตาย
อัปคัดเลย
เอามีดไปเก็บ
พอที
เอามีดไปแทงเลย
เลย
เฮ้ยพี่
ไปดู
โอ้พี่เอา
กระโดด
เสมอ
ไปเลย
กระโดดถีบเลย
บอกว่าให้เอามีด
บิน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 
เดี๋ยว
ไปเก็บมันบอกว่าเอามีดไปแทง
พี่แต้ม พี่แต้มหมดไปกี่ขวดแล้วเนี่ย
คุมหัวตัวเอง
ยังไม่หมดเลย
หัวตัวเองเลยเนี่ย
คุมหัว
คุ้มหัวอีกทีเลย
เอาถุงกำคุมหัว
เอาถุงครับพี่แต้พี่แต้มหมดไปกี่
โอ้มันยัง
เออ
ขวดแล้ว
หมด
มันยัง
มัน
ไร
คุยกับเขาได้อีกมันบ้าจี้อ่ะ
มันเหนื่อยมันเหนื่อย
หมดไร
หมดเบียร์น่ะ
คนละเจ็ดเอง
เจ็ด
เออ คนละเจ็ด
เก่งอยู่ถือว่ากินได้ขนาดนี้
เป็นตากล้องเป็นไง
แล้วกินไหม
โอ้
ไหวเลยเลย
กินได้เป็นของเรา
ไม่
โง่
โอ้
โอ้สอง
สีล้างศอกเลย
งัดกับผมเบา
เอางัดกับผมเปล่าแน่
เต็มสระ
เอา
เอาว่า
เอา เอาไปเสียบกะแบบนี้เลยนะ
นั่นไงนั่นไงกุ้งกี่อ่ะ
เออ
ไอ้หีปุ้งผีอ่ะ
เสียบไปเลย
เอ้ยเสียบไปเลย
โอ้
บายบาย
โยนเข้าบุกี้
เดี๋ยวนะ ไอ้หีโยนเข้าปุ้งผีเลย โอ้ วัดวัด หาย
คว่ำไปเลยดิ
ไอ้คว่ำไปทีเลย
หน้าทิ่มไปเลย
หน้าทิ่มเลย
หน้าทิ่ม
หน้าทิ่มไปเลย
โยนแม่งทิ้งตรงนี้เลย
เดี๋ยวใส่ก่อน
โอ้ โดนกระจกแม่ง
โยนโยนสู่กระจก
เอาใส่ก่อนใส่ก่อน
เอ็งใส่ดูดิมันใส่ได้ไหม ใส่แรงๆดิวะ
มันใส่แรงๆสิวะ
เฮ้ยผิดทางฮะ เอาเฮ้ย
ยี่หน่อยครับฉลาดเลยเมงไอ้
เราอะไร
นี่นี่เขา
ไม่ใช่
โง่เหรอครับฉลาดเหรอ
ใส่อย่างนี้ นี่เขาใส่อย่างนี้
อู้มันไม่รู้ฉลาดเลยดู
ไม่ใช่
ฟันศอก
สิ
แล้วฟันศอกเลยอ่ะเดี๋ยว
เตะเมื่อ
อย่า
เออเตะเลยน
กี้ว่ะ
แล้วอีกทางหนึ่ง
ะ
อ่ะมันนี่นุ่มตดากระดาไม่ได้
วันนี้ เห็นไหมเขาไป ติด
ต่อยเลย
ต่อยเลย
เตะเมื่อกี้ว่ะ
เตะอีกทีนะ
เตะอีกที
ไอ้
มาโซนหนองมอนอกตรอนอก
เอ้ยใส่ข้างหนึ่งอ่ะพลึก
ป่าป่าเราอะไรเนาะเราเลย
ฮะ
หันอีกข้างหนึ่ง
ชูนิ้วกลางใส่กล้อง
กลับอย่างนี้นะ อ่ะมันนี่นุ่มตดาก็
น้อยน้อยเฮียเออน้อยเฮีย
นี่นี่
นั่นแหละ
ได้ไหม
เออตายแล้วดิ
ใต้
งอกว่านะพี่จูเนาะพี่จู
นี่ครับก็สนุกสนานครับดูแค่บันเทิงนะครับอย่าดราม่าครับ
มันหงายกว่าเนาะ มันหงายกว่า อันนี้ปูกีกูเบ
ได้อยู่
เราทำคลิป
ล
ครับผมโอเคครับสำหรับ
เพื่อความบันเทิงครับ
อันนั้นมันหงายกว่า
ง่ายกว่าจริง
แต่ว่ามันพอปรับฟันได้อยู่
ผมเริ่มเมาน้ำโคกแล้ว
ชูนิ้วกลางใส่เต้น กลางใส่
บอกเออแสดงว่าไอ้ฟันนี่มันจะเชยกว่าอื่นเนาะ
มันจะไปงออื่น
เออมันจะลงล่างมันจะหงายอยู่
นี่เองตกใจได้ไหมมานี่
ไอ้หีแม่ง โอ้ยแม่ง
มาใกล้เองจะตกใจแบบไหนนี่
ฮะ
มานี่
เฮ้ยยาวขากล้อง
เองตกใจไหม
เอ้ยไหน
เองตกใจยังไง ตกใจอ่ะเอาแย่แล้ว
สอกไปดิ
สองไปดิแน่
ตดใส่เลย
ไอ้ตดใส่เลย
ตดอ่ะ
ไม่ชิงเลย
ตดไม่ได้
ดิ
โยน
เอาโยน
ไม่ชิงใจหนอ
เลย
ขึ้นยา
ไม่ชิงใจกราวนั่นดิ
อันนี้มันคืออะไร
แต่
กินไปดิ
ในเราจะมินเชยอย่างกี้อ่ะนี่
กินอ่ะ อันนั้นกระต้ม กินได้อยู่
อ๋อ
โอเคครับ คลิปนี้บ๊ายบายครับสวัสดีครับสนุกสนานยามเย็นครับกับวัยรุ่นกัมพูชาครับผม
อ๋ออันนี้กินแล้วเออฮิปู
มาถึงก็โยนขวดโค้กเข้ากลางวงเลย
อุ้ยใช่ก็เอออะไรบ้าน
ไอ้หีสวัสดีครับ
โอเคครับบ๊ายบายครับสวัสดีครับ
กะโลสมิงเลย